มาดูน้องป้าเป่าอะไรคะลูก
เป่าลูกโป่งค่ะ
ไปงุ้นลูกหันหน้าไปหาน้องไซซีเลย
น้องซีหันมาค่ะแม่
โอ้โห โอ้ยไซซีไม่เป่าไซรีสลัดเอาก็ได้ลูกข้าว
โอเคสลัดแล้วก็ได้ลูก
เออนั่นไงนั่นไงไม่ต้องเป่าก็ได้ลูก
หันหน้าเข้าไฟลูกมันจะได้
หันหน้าเข้าไฟจะได้เร็วฝั่ง
ใช่อย่างนี้โอเคอ่ะสลัดสลัดอย่างนี้
นั่นไงนั่นไงนั่นไงน้องสลัดสลัดอ่ะน้องข้าวเวียงเวียง โอ้โห
นั่นแหละลูกเก่งมากเก่งมาก
นี่ไงนี่ไงเออน้องเวียงแรงอ่ะ
แม่เดี๋ยวเดี๋ยวหนูใส่ไข่ หนีจี้จี้ว่า
อ่ะได้ได้ได้เดี๋ยวแม่ทำให้
น่ารัก
โอเค
อ่ะเขย่าเขย่าโอ้โหแรงแรงลูกแรงแรง โอ้โห
อ่าใส่ใส่ใส่ไป
นี่อ่ะโอ้โหเต็มเลยเต็มเลย
แม่แม่แม่
อืม
โอ๊ยไม่เสร็จทีละ
ในของไซซีนี่ไซซีก็ออกเหมือนกัน
เราเราขี้เกียจเป่าไงเดี๋ยวมันจะเข้าปาก
อะไรลูก
ของหนูก็มี
อืมต้นหนุนก็มี โอ้โหเราไม่ต้องเป่าเลยใช่ไหมเราจะทำแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมลูก เออเบี่ยงไปเบี่ยงมาก็ได้เนาะ เอา
มีคิตตี้อันเดียวอีกแล้วอ่ะ
เออ
ซุปเปอร์ฮีโร่
โอ้นะโอ้ซุปเปอร์ฮีโร่ดูดิ
ฮีโร่อันนู้นของคิตตี้อันนี้ซุปเปอร์ฮีโร่โอเคโอเค
โอ้โห น้องกา โอ้โหน้องไซซีเหวี่ยงเก่งใช่ไหม นี่น้องข้าว เอาฟันกันฟันกัน
ไม่เอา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 
แม่ปุ้ย
อืม
อ้าวทำไมไม่ได้
เขาจะตาย เราเราไม่เราขี้เกียจเป่าอ่ะเราก็สลัดเอาอะไรก็ได้
อ่าน้องซีน้องซีน้องซีหันมาไกล
บังโดนน้องนะลูกดูน้องด้วยเออเดี๋ยวเหวี่ยงโดนกัน
นี่ตามจริงมันต้องเป่าไหม
อ๋อเป่าก็ได้
ๆเอายังอ่ะคุณแม่เอาแล้วนะ น้องซีไปยืนตรงนู้น